เพื่อนก็จะทักค่ะว่าผอมลงหรือเปล่า เพราะว่าคือจริงๆแล้วกรอบหน้าเรามันจะชัดขึ้น มันจะดูแบบเป๊ะขึ้นสมส่วนมากขึ้น มันก็เลยดูเหมือนเราผอมลง แต่จริงๆคือหน้าเราอะเป๊ะขึ้น สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ inzclinic อีกครั้งแล้วนะคะ นอกจากที่นี่เขาจะยืนหนึ่งเรื่องตาสองชั้นแล้วนะคะ ด้านความงามผิวพรรณอื่นๆที่นี่เขาก็มีเหมือนกันค่ะ ตอนนี้เขามีเครื่องใหม่นะคะ เป็น Thermage เอฟ แอล เอ็กซ์ ค่ะ ซึ่งจะช่วยกระชับหน้านะคะ แล้วก็ทำให้หน้าเนี่ยดูเด็กลงค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมี Ulthera อีกค่ะ ตัวนี้ก็จะกระชับหน้าเหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่ต้องผ่าตัดเลยค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะทุกคนสามารถมาปรึกษาคุณหมอนะคะ ว่ามีเทคนิคดีๆอะไรในการช่วยเสริมความงามก็คือมาที่นี่ได้เลยตอบโจทย์ทุกอย่างแน่นอนค่ะสำหรับตอนนี้นะคะเดียก็พร้อมแล้ววันนี้เดียจะมาทำ Botox ค่ะ เพราะว่าเดียเป็นคนมีปัญหาหน้าไม่เท่ากันนะคะ แล้วเราก็อยากให้กรอบหน้าของเราเนี่ยชัดขึ้น จะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ
ของน้องนาเดียก็จะมีปัญหาเรื่องเวลาถ่ายรูปแล้วเหมือนเหมือนรู้สึกว่าหน้ากลมนะคะ พอหมอตรวจร่างกายเนี่ยคลำกล้ามเนื้อก็จะได้เป็นลำขึ้นมานะคะ ก็จะฉีด Botox เพื่อลดขนาดกล้ามเนื้อกรามนะคะ เดี๋ยวกัดฟันนะคะ สำหรับการฉีด Botox ที่กรามค่ะ มันก็จะไปยับยั้งการหดตัวของกล้ามเนื้อ มันก็จะมีขนาดฝ่อเล็กลง ทำให้คนไข้ก็จะหน้าเรียวหน้า V-shape มากขึ้นค่ะ หลังฉีดโดยทั่วไปเราจะงดเรื่องการโดนความร้อนที่ผิวนะคะ แต่เป็นความร้อนสูงๆ อย่างเช่นซาวน่าหรือว่าความร้อนระดับที่อยู่ในห้องโยคะร้อน หลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์สัก เจ็ด วัน การออกกำลังกายหนักๆก็งดไว้สักประมาณ เจ็ด วันเหมือนกัน พวกหมูกระทะปิ้งย่างชาบูก็ควรจะงดไว้สักหนึ่งสัปดาห์หลังฉีด
ก็หลังจากที่เราฉีดไปนะคะ ก็คือเพื่อนก็จะทักค่ะว่าผอมลงหรือเปล่า เพราะว่าคือจริงๆแล้วกรอบหน้าเรามันจะชัดขึ้น มันจะดูแบบเป๊ะขึ้นสมส่วนมากขึ้น มันก็เลยดูเหมือนเราผอมลง แต่จริงๆคือหน้าเราอะเป๊ะขึ้น ที่สำคัญคือเรียวค่ะ หันมุมไหนก็คือไม่รู้สึกว่าตัวเองหน้าบานแล้วมั่นใจ